เสี่ยสมพงษ์ หรือนายสมพงษ์ สุนทรวาที อายุ 67 ปี ซึ่งเป็นบุคคลแรกที่พบศพน้องแตงโมลอยขึ้นมา และหลังจากนั้น ก็โดนจับผิดมาโดยตลอด เหตุที่เป็นเช่นนั้นเพราะการให้สัมภาษณ์หรือการให้ข้อมูลแต่ละครั้งแต่ละสื่อของเสี่ยสมพงษ์นั้น แทบจะไม่เหมือนกันเลย ล่าสุดที่เสี่ยสมพงษ์เดินทางไปให้การกับ DSI ซึ่งเป็นข้อมูลเพิ่มเติมที่ DSI ต้องการทราบว่า ในวันที่พบร่างน้องแตงโมนั้น เกิดขึ้นได้อย่างไร โดยที่ก่อนที่จะมีให้การนั้น เสี่ยสมพงษ์ได้พบกับนักข่าวและนักข่าวก็ได้ตั้งข้อสงสัยว่าทำไมเสี่ยสมพงษ์ถึงจำหน้าน้องแตงโมได้ทั้งที่สภาพของน้องแตงโมนั้นเปลี่ยนไปจากเดิม แต่เสี่ยสมพงษ์แกก็บอกว่าแกมีสัญชาตญาณความเป็นมนุษย์ตอนนั้นมีข่าวออกมาว่ามีดาราหญิงคือแตงโมตกน้ำในขณะนั้นเป็นช่วงจังหวะที่ถ้าใครไปพบศพก็เป็นใครไปเลยไม่ได้นอกจากน้องแตงโม และก็มองว่าหากเป็นศพอื่นก็จะเป็นหนึ่งในล้านที่จะมีความเป็นไปได้ในช่วงเวลานั้น นี่คือคำตอบของเสี่ยสมพงษ์ และต่อมานักข่าวก็จี้ถามว่าในการพบร่างของน้องแตงโมนั้น พบได้อย่างไร เพราะว่าในขณะที่มีการวิ่งเรือหา อยู่ขนาดนั้นน่ะ ก็มีอาสาอยู่เป็นจำนวนมากใช้เรือประมาณ 50-60 ลำ ในการล่องนะละนาบในตำแหน่งดังกล่าวแต่ก็ไม่มีใคร พบร่างของน้อง เสี่ยสมพงษ์ตอบว่ายังไงครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดครับ
บ้านผมมีโรงยิมมีสระว่ายน้ำ ทีนี้ผมเดินจากบ้านหลังใหญ่ ประมาณตี 5ผมตื่นตี 5ทุกวันแล้ว เพื่อจะไปโรงยิมเนี่ย จะไปนั่งสมาธิตรงนั้นผมนั่งทุกวัน ในขณะที่เดินไปแต่ไม่ได้เกี่ยวกับนั่งสมาธินะ ในขณะที่เดินไปเนี่ยพอดีคุณแตงโมก็มาดลจิตดลใจเรา ผมก็เอะขึ้นมาทันทีว่าเฮ้ยคุณแตงโมมาทำอะไร อันนี้ไม่ว่ากันนะฮะใครจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ ทีนี้ผมก็บอกว่า <coughs> คุณแตงโม มาทำอะไร เอาอย่างนี้ละกันแต่เขาก็ไม่ตอบอะไรนะ ถ้าคุณ เดี๋ยววันนี้ผมประชุมเสร็จ เดี๋ยวผมจะเอาเรือลงไปหา ประมาณบ่าย นะฮะ
หลังจากนั้น เสี่ยสมพงษ์ก็ ออกเรือใช้เวลาไม่นานตามคลิปที่เราได้เคยเห็นคือบึงไปเกือบ 60-70 น็อต ก็เจอร่างน้องแตงโม โดยเสี่ยสมพงษ์ก็สำทับว่าเรื่องนี้ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อ แต่ยืนยันได้ว่าไม่เกี่ยวกับการนั่งสมาธิและตัวเองก็ไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์ที่เคยเป็นประเด็น และนับถือศาสนาพุทธมาตั้งแต่เกิด แต่ถ้าเสี่ยสมพงษ์พอจะจำสิ่งที่พูดได้ก่อนหน้านั้น เพราะมีคลิปเสียงสัมภาษณ์ทั้งสองครั้งก็ไม่ตรงกัน
คุณแตงโมเขาอยากจะขึ้นเรือผมฮะ เพราะว่าเคยเขาเรียกว่าอะไรนะ แกมาโดนใจฉันหาผมครั้งหนึ่งตอนตี 4
ตอน ครับครับเฮียเจอกี่โมงนะครับตอนนั้น
ตอนนี้เจอบ่ายโมงครึ่ง
บ่ายโมงครึ่ง
จะสังเกตว่าการให้สัมภาษณ์รอบนี้
บ่ายโมง 15
ก็ไม่เหมือนเดิมครับ รอบนี้บอกตื่นตี 4แล้วก็บอกว่าน้องแตงโมนั้นอยากจะขึ้นเรือของแก ไปดูอีกคลิปหนึ่งครับ
กล่าวว่าวันนี้เนี่ยเตรียมกับพวกเนี่ยกำลังจะลงมาหาบอกว่ายังไงก็ ให้เจอแตงโมนะ เขาจะได้ไปทำพิธีด้วยอะไรด้วยอย่ามาอยู่แถวนี้เลยให้เจอเลยวิ่งไปแป๊บเดียวก็เจอเลย
หลังจากนั้น เราคงต้องมาติดตามลุ้นกันว่าคดีความคืบหน้า ในส่วนของเสี่ยสมพงษ์นั้น จะเป็นอย่างไร